เร็วๆสิ
พอเรื่อยๆอย่าไปเชื่อเขา
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ผมนี่คุมเกมอยู่เนี่ย
เฮ้ยไปแย่งหน้าที่ช้อนเขาทำไมหรอ
ไอ้กล้อง
เอาแล้วพี่เปาอดออกกล้องดิเฮ้ยอย่าไปแย่งเขาดิ
ตักก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นทุกอย่าง
กูบอกให้มึงนะที่เนี่ย ตกก็ไม่ได้
เอามานี่ใกล้ๆนี่ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ หนวลจันหน่อยวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ย
เฮ้ยนวลจันทร์
นวลจันทร์
โผล่ขึ้นอีกโผล่หน่อยยังเห็นตัว
เหมือนกันเหมือนกัน
นวลจันทร์
เอ้าเฮ้ยจัดไป
ไป
<laughs>
เริ่มเลยเฮ้ย
เหี้ยตัวใหญ่ชิบหายว่ะตัวเนี้ย
โอ้ย
เร็วเร็ว
มาแล้วมันเริ่มคิดแล้ว
ถ่ายรูปออกจากกระชังก่อนให้เหลือแต่เบ็ด
โอ้ตัวใหญ่
เอ้ยผมเริ่มแนวผมเริ่มแนวโอ้ย
โอ้ยหลุดแล้ว อาจารย์
โอเค
เอาจัดไป
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยครับของผมเองครับ ที่รัก
ใช่เหรอ
ของคนใส่แว่น
ไอเนี่ย ไอเนี่ย
ของปอย
เดี๋ยวดูปลาก่อน โอ้ได้เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
ของกูเอง
เหรอ ทุกทีเลย โมกทีเลย
เอาออกดิ
โอเคออกเลย
เอาออกดิ
โอเค ยืนนิ่งอีกโอ้โห
นิ่งนิ่งเอง โอ
เอาวางลงพื้นก่อน
้ เพื่อน
ไปนู่นเอาไปตรงที่มีหญ้าตรงมีหญ้าน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลุงลุงลุงเอาดิลุง
ไปตรงที่มีหญ้าจะได้วางลงไป
เอา